กำลังจะขึ้นครึ่งทางคือยก 6ธีรชัยยังควบคุมการชกเอาไว้ได้เกือบหมดทุกรูปแบบแล้วนะครับ5ยกที่ผ่านไปขึ้นครึ่งทางยก 6 ครับ ขอเชิญศิษย์เก่าผู้ปกครองโรงเรียนนนทบุรีพิทยาคมและท่านผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านร่วมทอดผ้าป่าสามัคคีเพื่อการศึกษากับโรงเรียนนนทบุรีพิทยาคมเสาร์ที่ 12 กันยายนนี้นะครับเวลา 9 โมงเช้าสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 02 588 2826 ถึง 7
ครับแล้วก็ขอบคุณไปยังทวินสเตชันครับเจ้าของอุปกรณ์กีฬาสวยๆครับน้ำดื่มตราลีเกซี่บริษัทแสงไทยเมดิคอลจำกัด
จบไม่จบ ครึ่งทางจบไม่จบครับ
ก็อยากจะปิดบัญชีแล้วครับทางด้าน
นี่ครับโอ้โหชุดนี้
ธีรชัย
ครับลอยหน้าลอยตาแล้วครับทางเมนเดเว่
เวลาแมนดาเว่ น่าจะมาถึงจุดสิ้นสุดแล้วนะครับ
ก็ต้องบอกว่ายืนด้วยหัวใจนักสู้แล้วนะครับเมนาเว จังหวะฝีมือพละกำลังเรี่ยวแรงนั้นอ่อนลงไปชัดเจนครับเห็นได้ชัดเจน
นี่โดน ภาษามวยอาจจะเรียกว่ายำแล้วนะครับขณะนี้ถูกยำแล้ว
ในขณะที่ธีรชัยเองเร่งเหลือเกินครับ
ไม่ไหวแล้วครับ
แล้วเกมเนี่ยมันเร่งมาตลอดตั้งแต่ยกแรกครับยังไงก็ต้องดูในเรื่องของการยืนระยะด้วย
กรรมการจ้องแล้วนะครับ
แม่บางจังหวะเร่งจนตัวเองเสียจังหวะไปครับธีรชัย
โอ้โหยังไม่ยอมลงครับ แต่ว่าโอกาสจะถูกจับแพ้ มีเปอร์เซ็นต์สูงแล้วนะครับ โอกาสของแมนเวจะถูกกรรมการพิจารณาจับแพ้มีแล้วนะครับ
โอ้เกมยังดำเนินต่อไปครับเมเนเว่ยังเปิดเกมบวกสู้อยู่ แล้วโอ้ธีรชัย เร่งมากไปหรือเปล่าครับ
ใช่ครับเร่งจนตัวเองเสียจังหวะครับธีรชัย ต้องใจเย็นกว่านี้นิดนึงเอาละครับจังหวะนี้ได้แล้วครับเอาละครับ
เข้าเชือกแล้วนะครับ
โอ
แม่จังหวะนี้เสียหลัก้ครับเสียหลักเสียหลัก
อาจารย์พินิจโบกมือลาเลยครับไม่ไหวครับ
ไม่ไหวครับ นี่นะครับ สภาพของ
หายใจไม่ทันเลยครับแม่ธีรชัยขึ้นเชือกเลยครับสะใจครับโอ้ดูโพรงจมูกของเมนดาเว่ครับ
สภาพของบอยเชฟโป้นั้นอยู่ใน
เลือดกำเดาทะลักออกมาแล้วครับ
วิกฤตแล้วนะครับอยู่ในขั้นวิกฤตแล้ว กรรมการเห็นว่าจะเกิดอันตรายต่อผู้ท้าชิงชาวแอฟริกาใต้ก็ยุติการแข่งขันยุติการชกใน กลางยกที่ 6 ครับครึ่งทางพอดี พักสักครู่ครับ